สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับอัปเดตสถานการณ์น้ำวันที่สิบเจ็ดกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้อยู่ บ้านนาดอกไม้นะครับผม จังหวัดสกลนครนะครับ อยู่ระหว่างนครพนมนะครับตอนนี้ระดับน้ำ ขึ้นสูงมากนะครับ เป็นทะเลเลยนะครับ ตอนนี้น่าจะท่วมเป็นหมื่นๆกว่าไร่นะครับทั้งสองฝากฝั่งสองแม่น้ำสงครามนะครับ ตอนนี้ ระดับน้ำ ขึ้นขอบถนนแล้วนะครับผมโอ้โห น้ำไวมากและเร็วมากนะครับผมดูนะครับทุกคน โอ้ ดูนะครับบางช่วงถนน บางช่วงถนนน้ำขึ้น ถึงเส้นขาวแล้วนะครับ โอ้ คิดว่าน่าจะสัก สามวันถ้าน้ำยังไม่ลดนะครับน่าจะท่วมแน่นอนนะครับถนนเส้นนี้ก็อาจจะ ไปไม่ได้แน่นอนนะครับถนนเส้นระหว่างบ้านหมอม้วนกับบ้านนาดอกไม้นะครับผม โอ้มวลน้ำเยอะมากนะครับนี่คือน้ำสงครามที่ เอ่อล้นออกมานะครับ ใช้ระยะเวลาแค่ สามถึงสี่วันเองนะครับผม มวลน้ำมหาศาลเลยนะครับ ทั้งสองฝากฝั่งเลยนะครับผม น้ำเต็มเลย โอ้อัปเดตสถานการณ์นะครับล่าสุดนะครับวันที่ สิบเจ็ดนะครับผมกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับผม นะครับนี่คือแม่น้ำสงครามนะครับใกล้ๆนี่คือแม่น้ำสงครามนะครับ โอ้ล้นแบบ ถนนนี้สูงมากนะครับ สูงจากระดับพื้น อ่า สิบเมตรได้นะครับ ตอนนี้ น้ำถึงขอบระดับถนนแล้วนะครับผม ถ้ามวลน้ำยังไม่นิ่งนะครับ และยังมีฝนตกลงมาเรื่อยๆนะครับ ไม่คิดว่าน่าจะอีกสักสามวันน่าจะ ถนนเส้นนี้อาจจะท่วม นะครับผม อาจจะ วิ่งได้แค่รถ สูงๆนะครับ